ถึงแล้วหมู่บ้านลีวายรักไทยลีวายรักไทยนะคะ จะเป็นทั้งจุดถ่ายรูปแล้วก็เป็นทั้งห้องพักให้นักท่องเที่ยวได้มาพักแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะคะนี่
สวยไหม
สวยมาก
รอบๆเราเนี่ยจะเป็นไร่ชาแล้วก็มีบ้านพักเห็นไหม อันนี้ก็เป็นบ้านพักข้างล่างนี่ก็มีหลายหลังเลย บรรยากาศโคตรดีถ้าแบบมีฝนตกอ่ะมันจะมีหมอกรีวายรักไทยใช่ไหม
รีวายรักไทยชื่อ
รีวายรักไทยไม่ใช่กางเกงยีนใช่ไหม
เหมือนกางเกงยีนมาก
<laughs> ไม่ใช่กางเกงยีนนะ
รีวาย
อันนี้เป็นที่พักรีวายรักไทยตอนนี้ก็ เดินลงเขาเนี่ยเขาสร้างจากดินอะ
แล้วหลังคาเป็นอะไร เหมือนใบไม้เลย
ใบไม้หลังคาเป็นใบไม้
แล้วมันอยู่
ธรรมชาติมาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะกาหลวง
รู้แต่ยูนานก๋วยเตี๋ยวยูนาน
<laughs> เป็นก๋วยเตี๋ยวยูนานต้องมาลองหมดนี่นี่80 บาท นี่ มีชาให้ด้วยของดีของบ้านรักไทย ต้องมาลองเลยนี่น่ากินไหม เขาบอกกินได้แบบไม่ต้องปรุงเลย ต้องมาลองที่เด็ด อร่อย เผ็ดนิดๆรสชาติใช้ได้เลยมาถึงบ้านรักไทยต้องมาลองอันนี้เป็นชาบ้านรักไทย เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลย อันนี้กินเกาเหลา แสดงว่ามาไม่ถึงกลับไปใหม่เลย
เราก็กินด้วยกันไงจะได้
กลับไปใหม่กลับไปใหม่
กินด้วยกัน
ก๋วยเตี๋ยวยูนาน
นี่ก๋วยเตี๋ยวยูนาน
ต้องมาเลย
อร่อยอย่างนี้เลย ต้องลอง
ไป